ไม่มีความรู้ ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย มั่นหน้า ได้เดี๋ยวจัดให้ มึงทำอะไรไว้รับผลอย่าลบคลิปนะ อย่าลบคลิปที่ผ่านมาถ้าแน่จริงในเมื่อกล้าทำรับผลจากการกระทำของตัวเองด้วยนะ กูรอกฎแห่งกรรมอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอันเนี้ยมันไม่ใช่กฎแห่งกรรม อันเนี้ยมันเป็นกฎหมายบ้านเมือง กูต้องเบรกมึงบ้างไม่เบรกไม่ได้ ไม่งั้นน่ะปัญหาไม่จบ การยุติง่ายที่สุดคือใช้กฎหมายในการยุติ มันจะได้จบสักที แล้วถ้ามีหนึ่งเคส เคสต่อๆมาจะไม่กล้าอีกกูยื่นโนติคำเดียวมันจะหยุดมันจะหยุดทันทีถ้าไม่หยุดกูสั่งฟ้องเลือกเอานะจะเอาอะไรเบื้องต้นเนี่ยศาลจะนัดไกล่เกลี่ยถ้ามึงมาไกล่เกลี่ยเรื่องจะจบเร็วขึ้น ถ้ามึงไม่ไกล่เกลี่ยกูก็ล้อมมึงจนถึงที่สุดจนกว่ามึงจะเอาเงินมาจ่ายตังกูกูจะเอาเงินเข้ากองกลางเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม กูไม่ใช่พระกูไม่ปาราชิกจำไว้นะ สิ่งที่มึงทำทั้งหมดนะอีดวงเป็นหลักฐานชั้นเลิศ กูบอกให้ เดี๋ยวกูหาทนายเนี่ย ให้เขาไปแคปอะแป๊บเดียวรู้เรื่องคอมเมนต์ทั้งหมด ที่เข้ามาด่ามาเกลียดชัง ต้นเหตุเกิดจากมึงกูเอาทั้งหมด ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาสักทีเดียว ปกติเนี่ยจะมีแฟนคลับกูมายืนถ่ายรูปกับกูใช่ไหมเพราะเขารักกูเอ็นดูกูเนาะเมตตาต่อกู แต่ครั้งเนี้ยจะมีคนมาถ่ายรูปกับกูต่อคิวเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เพราะรักกูนะเพราะโดนศาลสั่ง แต่ละคนจะต่อคิวเข้ามาขอถ่ายรูปกูทีละคนทีละคนเหมือนแฟนคลับกูเลยแต่ไม่ใช่กูขอหรือไม่ใช่เพราะเขาเนี่ยศรัทธาหรือว่ารักกูนะแต่เพราะศาลสั่งเขา จะรอดู ใจเย็นๆไม่ต้องกลัวหรอกกูมีเวลาเหลือเฟือและเรื่องพวกเนี้ยกูไม่ต้องลงไปยุ่งเองเดี๋ยวกูมีทีมจัดการให้ มึงน่ะต้องเสียเวลาอีกเยอะ กูจะบอกให้อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอ เดินทางมาไหวไหมกูถามแค่นี้แหละ ถ้ามึงมีเงินพอมีเวลาพอในการจะมาเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ก็ใส่ร้ายป้ายสีกูเยอะๆใส่ร้ายป้ายสีเข้าไปนะ กูจะดูซิว่ามึงเนี่ยจะเป็นคนดวงขึ้นหรือคนดวงตก หมอดูอย่างมึงเนี่ยได้พยากรณ์ดวงชะตาตัวเองไว้บ้างไหม มึงได้พยากรณ์หรือเปล่าว่าเหตุเพศภัยอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับมึงได้พยากรณ์ไว้บ้างหรือเปล่าดูดวงตัวเองด้วยนะอย่าลืมดูดวง ดูดวงนิดนึงเนาะ ดูดวงหน่อยจ้าเปิดไพ่ทำนายทายทักลัคนาราศีของตัวเองช่วงเนี้ยดูนิดนึงว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของตัวเองเช็คนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นหมอดูแต่ไม่เคยดูดวงตัวเองต้องเดินขึ้นโรงขึ้นศาล เข้าใจเนาะ เป็นห่วงเป็นห่วง ยุติการด่าซะเนาะ ด่าได้แต่อย่าใส่ร้ายป้ายสีด่าเลยด่าฉ่ำแค่ไหนกูไม่ว่าเลยอยากด่าเลยแต่อย่าใส่ร้ายป้ายสี อย่า แค่นั้นแหละมึงจะด่ากูด่ากูบ้าจะด่าเลยกูไม่ว่าแต่อย่าใส่ร้ายป้ายสีกูเรื่องไม่จริง ไม่รู้จริง อย่าวิพากษ์วิจารณ์กูถ้ารู้จริงวิพากษ์วิจารณ์ถูกกูเงียบวิพากษ์วิจารณ์ผิดมึงเจอกู แล้วมึงต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยนะว่ามึงเอาข้อมูลที่ด่ากูมาจากไหน เอาให้ได้เอาให้ชัดรื้อให้หมดนะแคปหน้าจอแคปคลิปวิดีโอเตรียมรอไว้เลยเวลาศาลเขาถามเนี่ยมึงจะได้มีข้อมูล